รูปพญานาคตัวนี้ใครถ่ายมา บอสไปนึกดูนะ รูปพญานาคตัวนี้ ไม่ใช่ เอฟ ซี พอตอไม่ใช่ยูทูบเบอร์แต่รูปตัวนี้มันมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร เอ๊ะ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 รูปตรงนี้ไม่ใช่ เอฟ ซี พอตอ ถ่าย ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ถ่าย แล้วเขาเข้าไปได้อย่างไร นะคะ แล้ววันนั้นที่วันที่ตัว อ่า ลูแป้ เข้าไปวันนั้นน่ะนอนบ้านใคร แล้วไปทำอะไร แล้วไปกินอะไร แล้วไปหาใคร นะบอสนะเออนะบอสนะ example ทุกสิ่งทุกอย่าง example นะบอสนะ นะฮะนะบอส พวกเราบอกเลยว่าข้อมูลของพวกคุณเนี่ยนะคะ มีอยู่ในหัวใจของพวกเราหมดแหละไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าสีเอี่ยมเนี่ยนะคะจะย้ายข้างไปตรงไหนณวันหนึ่งเดี๋ยวสีเอี่ยมนะคะสีเอี่ยมเนี่ยถึงโอถือโอกาสอันเวลาที่เหมาะสม สีเอี่ยมจะค่อยๆเปิดหน้าของแต่ละบุคคลให้ทุกคนดูทีละน้อยทีละน้อยนะจ๊ะทีละน้อยทีละน้อยในคดีของเด็กน้อยคนนี้ทีละน้อยทีละน้อย ว่าไผผู้ใดอย่างไรเมื่อไหร่อย่างไรก็พอ ส่วนใครที่โดนรับกรรมไปใครที่กำลังโดนคดีความไปณจุดกันทุกวันนี้ ทุกคนก็รับกรรมไป ไอ้เตี้ยยังจำต้นหอมที่สับได้ไหมคะคลิปต้นหอมที่สับและสุดท้ายเตี้ยก็ต้องลบไป เตี้ยไฟฟังมานะจ๊ะ แล้วไม่ต้องมาบอกว่าพวกกูไม่เอามึงอีจันไร มึงถามตูหรือยังว่า คนอย่างตูเนี่ยจะเอาพวกสูไหม สูกับตูมีจุดคนละเดียวกันไหมเรามีจุดเดียวกันหรือไม่หรือเรามีคนละจุด เราเข้ามาทำอยู่ตรงนี้เหตุผลเดียวกันหรือทำไมเราถึงจะต้องมาเป็นพวกเดียวกัน
เอาตรงๆคือผมมีภาระครอบครัวผมนะครับผมไม่อยากจะไปยุ่งให้เกิด ปัญหาเกิดคดีขึ้นมากับผมอีกนะครับแค่นี้ผมก็ใช้จ่ายเยอะนะครับ คือคดีผมเนี่ย ถึงศาลแล้วเนี่ยผมต้องโดนปรับหนึ่งแสนนะครับผมต้องโดนปรับหนึ่งแสน รอลงถ้ารอลงอาญานะก็ต้องโดนปรับอยู่ดีนะครับนะผมต้องใช้เงินเยอะผมถึงไม่อยากกระตกกระตากกระดิ้นอะไรนะครับผมก็เก็บเงินของผมไปเก็บเงินของผมไปนะครับแค่นั้นเองนะครับตำรวจตำรวจสารวัตรท่านมีเมตตาให้เวลาผมผมก็เก็บเงินไปนะครับผมถือว่าเป็นกรรมของผมนะครับนะสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมก็ถือว่าเป็นกรรมของผมผมก็ไม่ไปโทษใครนะครับนะ ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ นะครับผมก็กราบขอโทษทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งก็กราบขอโทษด้วยถ้าทำอะไรให้ใครไม่พอใจหรือผิดใจนะครับผมธนันชีวสุดกราบขอโทษด้วยความจริงใจและจากใจนะครับนะ ไม่อยากจะให้เกิดปัญหาอะไรขึ้นอีกแล้วนะครับกราบขอบคุณมากนะครับ
กูบอกแล้วมึงในตัวขึ้นใต้น้ำ
ใครคือแต่น้ำ
อีจันไรนี่ก็เด้งแล้วนะ เอฟ ซี
อ่ะมันว่าจันไรเด้งแล้ว
เจอ
มันบอกว่าจันไรเด้งแล้วอ่าโดนขึ้นอะไรนะอ่ะต่อ
ยานใช้ใช้วิชาขึ้นใต้น้ำ
อือหือ
ผมเชื่อเลยผม ผมวิเคราะห์มานานแล้ว
โอ้โห
ว่าอีจันไรเนี่ย
เขาเป็นนักวิเคราะห์ค่ะเขาวิเคราะห์มานานแล้วค่ะเขาวิเคราะห์มานานแล้วเขาเป็นนักวิเคราะห์ เอฟ ซี พอตอต้องเชื่อเขา เขา ตอนนั้นจำได้ไหมเขาวิเคราะห์บอกว่าผมวิเคราะห์คดีไหนคดีนั้นโดนเข้าคุกหมดเลย <laughs> สงสัยไอ้ละเตี้ยอะไรอย่างงี้
มันจะโดน อีหน้าคางคกเนี่ย
คือตอนนี้งง
เล่นขึ้นใต้น้ำจนอยู่ไม่ได้
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้จันไรเนี่ย
จันไร
ได้ข่าวว่ามุดมาช่องพวกเราหมดแล้ว ไม่รู้แล้วเห็นนาทีพูดเนี่ย
วิ
แต่ยัง
ใครพูดนะ นาที นาทีพูดว่าฉันไปมุดใช่ไหมฉันไปมุดใช่ไหม หลักฐานนะเว้ยหลักฐานนะเว้ยนาทีบอกฉันมุดใช่ไหมคำว่ามุดแปลว่าอะไรคะคำว่ามุดเดี๋ยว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 คำว่ามุดเอ นาทีนาทีอยู่ไหน ไปเรียกนาทีมาดินาทีบอกว่าฉันมุดไปฝั่งนู้น คำว่ามุดแปลว่าอะไรเพื่อนๆคำว่ามุด คำว่ามุดนี่คือทำให้ใครไม่เห็นหลบลี้ซ่อนลี้เข้าไปในรูนู่นนี่นั่นซุกหัวซุกหัวซุนมุดเข้าไป อันนี้คำว่ามุดนะจ๊ะน้องเตี้ยอันนี้คือคำว่ามุดนะฮะมุดเข้าไปนาทีมันบอก ไอ้นี่ไม่ยอมตายคนเดียวนาทีมันบอก นาที นาทีที่อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมเตี้ยเอาแล้วนะสองคนนะเตี้ยนาทีมันบอกอ่ะโอเคนะนาทีมันบอกเตี้ยเมื่อวานนะสีเปิดข่าวนี้ให้เตี้ยดูแล้วใช่ไหม สีเปิดข่าวนี้ให้เตี้ยดูแล้วใช่ไหมแทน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 สีเปิดข่าวนี้ให้เตี้ยดูแล้วใช่ไหมข่าวอะไรเนี่ยตัวรู้ป่าวว่านี่ข่าวนี้คือข่าวอะไรตัวรู้เปล่าตัวได้สองอย่างอ่ะ ตัวได้สองอย่างตัวได้สองอย่างถ้าตัวยังไม่ได้รอแป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่งข่าวนี้นี่เมื่อวานศาลพิพากษาศาลมินบุรีพิพากษาสดๆร้อนๆเลยนะคะคู่กรณีของใครคะของท่านอะไรคะท่านแต้มจ้ะคู่กรณีของท่านแต้มเป็นระดับไหนคะอดีตนายตำรวจชื่อดังเลยนะคะนะคะสุดท้ายเนี่ยนะคะท่านแต้มเนี่ยนะคะศาลพิพากษาไปเนี่ยไม่รอลงอาญานะจ๊ะนะคะแล้วก็ชำระเงินแสนห้านะคะแล้วก็ค่าทนายอีกหนึ่งหมื่นนะจ๊ะเตี้ยจ๊ะแล้วฉันจะบอกให้เตี้ยให้ฟังนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะว่า ฟังชัดๆนะจ๊ะเตี้ย ท่านสันทนะเนี่ยโดนข้อหาหมิ่นประมาทยังโดนไปแสนห้าไม่รอลงอาญาจากท่านแต้ม แต่ของน้องเตี้ยเนี่ย หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ตึบ ฟังอีกครั้งนะคะท่านสันทนะโดนหมิ่นประมาทซื่อๆ <laughs> นะคะหมิ่นประมาทซื่อๆท่านสันทนะคู่กรณียังโดนไปตั้ง แสนห้าไม่รอลงอาญานะจ๊ะ ของน้องเตี้ย น้องแป๋ น้องนางฟ้าสุดสวย หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ซึ่งแน่นอนหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาอัตราโทษก็จะสูงกว่าอันตะกี้อีก อันตะกี้แสนห้า น้องเตี้ยจะแสนเท่าไหร่ดีคะแสนสาหัสหรือเปล่าน้องเตี้ยจะแสนอะไรดีแสนสาหัส เอาเวลานี้ไลฟ์สดเยอะๆเยอะๆเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นระหว่างขั้นเวลาก็ขายไส้กรอกไปด้วยระหว่างขั้นเวลาก็ขายเสื้อกีฬาไปด้วยระหว่างขั้นกีฬาก็ขายเสื้อลายดอกไปด้วยอย่าลืมอย่าลืมใส่เสื้อแล้วก็ไปเรียกไอ้นาทีนะมาช่วยกันขายด้วยเพราะว่าตะกี้พูดอะไรไปแล้วพูดอะไรไปแล้วว่าอีจะไหลใช่ไหมฮะจะไหลนะนะมันโดนทิศหัวส่งแล้วมันก็มุดมาหาฝั่งเรามันมุดมาหาฝั่งเราเพราะนาทีมันบอกอ่านาทีมันบอกเดี๋ยวนะนะฮะนาทีนาทีพูดให้มันชัดๆนะนาทีคำว่ามุดคืออะไร มุดคือหูยแบบลึกลับจันสีทำตัวลึกลับซอกแซกเข้าไปในรูอนูรูขุมขนของพวกเธอเนี่ยเข้าไปในรูอนูรูขุมขนของพวกเธอเนี่ยนะคะขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะนี่คือคำว่ามุดใช่ไหมคะอ่าแน่นอนนะคะคำว่ามุดพี่เตี้ยใช้คำว่ามุดและพี่เตี้ยบอกว่ารู้ข่าวนี้มาจากพี่นาทีค่ะนะคะนาทีคือใครคะนาทีคือใครทุกคนรู้ใช่ไหมคะอ่าพี่เตี้ยยืนยันนะคะ ส่วน แต่นาทีเนี่ยนะคะก็ใช่ย่อย นาทีก็ไปออกคลิปเหมือนกันฉันก็ชักสงสัยอยู่สองคนที่ทำอะไรกันเล่นอะไรกันเนี่ยเล่นอะไรกันเนี่ยเมื่อวานเนี่ยนะฮะท่านแต้มเนี่ยฮะจัดให้ไปแสนห้าแล้วนะคะเราจะไม่รอลงอาญาท่านแต้มจัดให้ไปแล้วนะคะเตี้ยก็จะมาซ้ำจันสีอีกรอบนึงใช่ไหมคะนะฮะเตี้ยบอกว่าอะไรคะเราไม่เอาอิจาไลมึงถามตูได้ยังว่าตูจะไปหรือไม่ไปเนี่ยเตี้ยมึงถามตูได้ยังฮะนะถามตูว่าไปหรือไม่ไปถามยังนะฮะ ฉันบอกไอ้หน่วยไปแล้วหนึ่งคนฉันบอกไอ้หน่วยไปแล้วหนึ่งคนว่าหน่วยมึงกับตูเป็นเส้นขนานมึงเข้าใจคำว่าเส้นขนานว่าเส้นขนานน่ะ อ่าเส้นขนานนะรู้จักว่าเส้นขนานน่ะฉันอยู่คดีน้องชมพู่มาถึงขนาดนี้มึงจะให้กูอยู่ไปอยู่ฝั่งนู้นได้ยังไงล่ะฝั่งนู้นมีอะไรให้อยู่นะคะอ่าฝั่งนู้นมีอะไรให้อยู่เนี่ยนะเออถ้าฉันอยู่ฝั่งนู้นจะเปิดสติ๊กเกอร์ฝั่งนี้ตั้งนานละเออแหมวิเคราะห์อะไรไม่ได้เรื่องเลยนะคะพวกนี้นะคะอ่ะส่วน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 บอสเนี่ยนะฮะบอสเนี่ย ส่วนบอสนี่ก็ไม่น้อยหน้า คือตอนนี้ไปเอาข่าวอะไรมากันจากไหนจะบอสนี่ฉันอยากจะถามนะคะขอขอขอดูหน่อยนะคะอ่ะอันนี้เมื่อเมื่อไหร่เนี่ยวันที่หกเมื่อวานใช่ไหมเห็นเวลาไหมเวลาพวกเราเก็บโครงเก็บคลิปอะไรเนี่ยพวกเราก็จะใส่วันที่ให้เรียบร้อยเลยนะคะว่าอ่าได้พูดไว้ในวันไหน ช่องสีจันเนี่ยช่องจันไรเนี่ยช่องจันไรเนี่ย จันกังกบเนี่ย <laughs> ช่องจันกังกบเนี่ย มาเก็บคลิปเก็บหลักฐานเนี่ย เก็บเป็นวันที่ด้วยนะจ๊ะอืมคลิปเต็มด้วยนะจ๊ะแล้วก็คลิปเต็มไม่พอนะจ๊ะไม่ใช่ไม่แหลกมาดีค่ะคลิปเต็มไม่พอเก็บคลิปย่อยๆด้วยนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวให้ดู example อันนี้คลิปพูดเมื่อวานใช่ไหมตัว
ตามคอมเมนต์นะครับนะ คอมเมนต์ของน้องจันนะครับนะ
อืม น้องจันจ้ะ
น้องจันก็หมดทางไปแล้วนะครับนะน้องจัน หมดทางไปแล้วก็เลยต้องมาอาศัยนะครับ คำว่าหมดทางไปก็คือฝั่งนู้นเขาไม่เอานะเจ้าแม่ที่ดาวคารเขาไม่เอาเขาประกาศไม่เอาเรา นางก็เลย นางก็เลยอ่ะ อยากจะหาพวก อยากจะหาพวกแล้วก็อยากจะ
เอ่อจันไรไม่ฝั่งนู้นไม่ฝั่งนี้จันไรไม่เคยหาพวก จันไรมีพวกอยู่แล้วจันไรไม่จำเป็นจะต้องหาพวกถูกไหมฮะจันไรมาทำช่อง YouTube จันไรไม่ได้หาพวกทั้งสิ้นฟังไว้นะคะไม่หาพวกจันไรมีพวกและพวกของจันไรก็ชัดเจนจันไรไม่จำเป็นจะต้องอิงแอบแนบซิดของใครทั้งหมดทั้งหมดนะฮะถ้ารู้จักจันไรจริงๆตั้งแต่จันสีทีเคจันไรไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้มาหาว่าฉันคือพวกของใครถูกไหมฉันมีความชัดเจนในเรื่องราวของฉันฉันมีความมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกของฉันถูกไหมไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยบอกว่าฉันไม่ชอบเลยไอ้คนที่มันปากที่มันมันพูดไปปากมันก็ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้ม ก็ปากแม่ให้มาอย่างนี้จะให้ปากยังไงอะก็เวลาดูอย่าดูปากสิดูลูกตานี่ก็ได้มันไม่ชอบผู้หญิงปากยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มเลยเนี่ยก็แม่ให้ปากมาอย่างนี้ให้ปากยังไงอะโอ้เขาปากก็เป็นอย่างนี้ <laughs> ใช่ไหมอืม อย่างนี้เหรอคะก็แม่ให้ปากมานะคะอ๋อ แหมไม่ชอบปากแล้วอยากรู้ว่าพี่เตี้ยเนี่ยชอบปากยังไงผมไม่ชอบผู้หญิงปากยุ้มยิ้มยุ้มยิ้มแล้วพี่เตี้ยชอบผู้หญิงปากยังไงอะปาก <laughs> ปากไม่หุบมั้งคะอืมพี่อ๋อสีรู้แล้วพี่เตี้ยชอบผู้หญิงขายหมู ใช่ไหมล่ะ พี่เตี้ยชอบผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมล่ะเออเดี๋ยวก่อนทีละคนทีละคนเดี๋ยวเรารวมกันทีเดียวพี่เตี้ยใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนี้พี่พี่ตือใช่ไหมคะได้เลยทีละคนทีละคนอาจารย์ไลจันไลมุดแชทนะคะจันไลมุดแชทอ่ามาจันไลมุดแชทอีกนะคะไปหาหลักฐานจันไลมุดแชทมาด้วยนะจ๊ะใครที่แอบอ้างว่าจันไลมุดแชทระดับจันไลจันไลไม่มุดแชทอย่าไปหาจันไลมุดแชทมาให้เจอไม่เจอนะฉันจะฟ้องอีตาพลเลย ฉันจะฟ้องอีตาพลว่าพวกเธอเนี่ย พวกเธอทุกคนเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีฉันถูกใช่ไหมนี่เอ็ดดูดูยาวท่าเตียนนี่แอดมินเก่าฉันเนี่ยแอดมินเก่าฉันเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมกลุ่มพวกฉันเนี่ยจะอยู่สถานที่ไหนบางทีพวกฉันรับลวงพรางเนี่ยรับลวงพรางวันนี้ไม่รู้เรื่องอะไรกันเลยถูกไหมยาวท่าเตียนไม่รู้เรื่องพวกนี้ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะคะไม่รู้ว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างเด็กของจันสีนี่อยู่ตรงไหนบ้างไอ้ยะ พวกเธอไม่รู้พวกเธอไม่ต้องพูดแม่แม่ย่านางเธออย่าเธออย่าโผล่มานะเธอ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 ไปออกไปก่อนเดี๋ยวถ้าเตียนออกไปก่อนความจริงแล้วนะคะสายลับศูนย์ศูนย์แปดของพวกเราต้องออกไปอย่าแสดงตัวอย่าแสดงมั่นหน้ามั่นโหนกกันมากนะคะอ่ะที่รู้รู้อยู่นะคะเดี๋ยวเราค่อยค่อยว่าระดับนี้เราไม่มุดนะคะเราไม่มุดแชทนะคะไม่มุดแชทเอามาก่อนมาก่อน
เขาเรียกอะไรอ่ะ
อ่า
มันยังมีตัวตนแต่เป็นหาคอนเทนต์หาข่าวหานู่นหานี่
อ่า
ในการที่เข้ามาคอมเมนต์หาพวก
อ่าพวก
นะ อันนี้ก็ไม่เป็นแผนนะผมผมไม่ไว้ใจใครหรอกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้บอสบอกว่าบอสไม่ไว้ใจใครแล้วบอสไม่ไว้ใจใครหรอก บอสไม่ไว้ใจใครแล้วแม้แต่ฝั่งเดียวกันบอสก็ไม่ไว้ใจใคร <laughs> อุ้ยตายแล้วมันมาถึงจุดนี้ได้ไงคะคุณบอสสรุปฝั่งเดียวกันบอสก็ไม่ไว้ใจใครแล้วเหรอคะตอนเนี้ย อืมตายแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะคะนะคะอ่า
นี่เราผมไม่ไว้ใจใคร ผมไว้ใจตัวเองนะครับก่อนหน้านี้เคยไปเชื่อแบบนี้แหละ มีการไปคอมเมนต์ช่องฝั่งฝั่งเราแล้วฝั่งเราก็พูดดี มันทำให้เราเนี่ยเชื่อใจว่าเออเว้ย มันมาดี
ฉันจะไปฟ้องนักรบออนไลน์อ่ะนี่ฉันไปฟ้องตาพลไม่พอฉันไปฟ้องนักรบออนไลน์นะบอสมันหาว่าฉันมุด อ่าไอ้นักรบออนไลน์เป็นพยานฉันมุดช่องเธอไหมไม่มีอ่ะนะฮะอ๋อ นี่ต่อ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 
อะไรนู่นอะไรนี่แต่ณตอนนี้ผมผมไม่ไม่ไม่เชื่อใจใครหรอก ผมไม่ให้ นะครับผมผมพูดตรงนี้เลยแล้วก็ผมประกาศตรงนี้เลย ครับต่อท่านครับนะนี่อาจารย์ตีก็ไปคอมเมนต์นะช่องหนึ่งนะครับผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน
ไม่เชื่อใจใครเลย เอาแล้วเว้ยไม่ใจไว้ใจใครแล้วเว้ย
นะเขาคงจะ ลดคอนเทนต์แล้วมั้ง ถึงคุณจะมาวิเคราะห์กลางๆถึงคุณจะไม่ค่อยอะไรยังไงมันก็
หรอ
ไม่ได้มี ประโยชน์อะไรหรอกนะครับนะ
เออขอขอขอโทษนะคะที่ที่ทำให้เอ่อพวกคุณเกิดความไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันนะฮะขอโทษจริงๆที่ที่ทำให้พวกคุณไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันจันสีไม่คิดว่าสิ่งที่จันสีทำอย่างตรงนี้มันทำให้พวกคุณไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันนะนะอ่ะอันนี้เมื่อวานใช่ไหมคะอันนี้คลิปเมื่อวานที่เขาพูดใช่ไหมคะว่าอ่าจากหลังจากที่จันไรเนี่ยมันมาหาพรรคพวกฝั่งเราปุ๊บเนี่ยกูไม่ไว้ใจใครเลยตอนนี้กูไม่ไว้ใจฝั่งพวกกูแล้วเนี่ยกูไม่รู้ว่าใครคุยกับจันไรบ้างแล้วเนี่ยเอออีจันไรมันไปคุยกับใครบ้างแล้วทำไม เอฟ ซี เราพวกเราต้อนรับอีจันไรกันจังเลยทำไม เอฟ ซี ฝั่งพวกเราทำไมถึงไปวิ่งไปหาอีจันไรกันคือตอนนี้กูงงไปหมดแล้ว มันงงค่ะขนาดยูทูบเบอร์สวนยางยังงงเลยว่ากูกูงงว่าสรุปอีจันไรมันยังไงกันแน่ว่าตอนนี้มันจันไรมันมันมันยิ่งไม่สังกัดอยู่งงว่ามันจะมาหาพวกเราหรือหรือมันจะไม่มาวะงงว่านะฮะงงเอาไม่งงไงล่ะก็ไอ้หน่วยมันไปตั้งโต๊ะ รับขวัญจันสีมาซาจันสีนางมาไล่ก็มานะจันสีเนี่ยนะนะทำให้พวกนี้นะคะเริ่มเกิดอาการหลอนกันเกิดขึ้นแล้วค่ะนะคะทีนี้นะคะอันนี้คือคลิปไลฟ์เมื่อวานแต่ บอสจำครั้งหนึ่งได้ไหม บอสบอกว่าจันไลเนี่ยนะคะคงไม่มุดช่องบอสแน่นอนนะคะบอสบอกว่าบอสเนี่ยนะคะเนี่ยนะคะ
คงจะมา
อืม
มาหาคอนเทนต์นะไอเดียนะ
อืม
หมดทำไปแล้วนะครับหมดทำไปแล้วดีนะต้องเลยเข้ามา
อืม
ก็เลยเข้ามาแบบ
บอสบอสคนที่หมดทางไปนะสีหรือบอส <laughs> ถาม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 ให้แน่ๆสิบอสคนที่หมดทางไปเนี่ยสีหรือบอสกันแน่จ๊ะอ่าสีหรือบอสตอนนี้บอสจะไปทางไหนบอสต้องถามใจตัวเองทำไมยอดยอดคลิปของบอสแต่ก่อนหลักหมื่นทำไมตอนนี้มันเป็นหลักร้อยแล้วล่ะบอส มันตกข้ามจากหลักพันเป็นหลักร้อยแล้วนะบอสโอ้ยมันตกอย่างเร็วเลยนะฮะ
เกาะ เอฟ ซี ฝั่งเราเกาะช่องฝั่งเรานะ
อืม
ผมก็เป็นเหมือนมัน เหมือนเดิม นะเหมือนเดิมผมก็ไม่ได้อะไรผมไม่ได้ให้ค่านะใครจะคบก็คบอะผมผมไม่หรอก นะด่าผมด่านู่นด่านี่ด่านั่นนะครับนะ
ด่าผมด่านู่นด่านี่ด่านั่น ครั้งหนึ่งเนี่ยใครด่าจันสีจ๊ะครั้งหนึ่งใครด่าจันสีจ๊ะทุกคนเป็นพยาน แม้ว่าฟากฝั่งนู้นแต่ละช่องแต่ละฝั่งแต่ละคน ลบคลิปไปแล้วกันหมดแล้วพวกเราเคยบอกแล้วไงว่าข้อมูลของฝั่งพวกคุณแม้คุณจะลบไปมากน้อยแค่ไหนพวกเรามีหมดทุกคลิป example คลิปนี้ example คลิปนี้จำได้ไหม จำได้ไหมคะ
นี่ก็ไม่แตกต่าง หมู่บ้านมันอยู่แถวนั้น อยู่เผ่านั้น
มัน
เมื่อก่อนก็หากินกับคนไทย
มันบอกว่าดิฉันเป็นแมวค่ะอยู่เผ่านั้นอยู่หมู่บ้านนั้น ดิฉันเป็นแมวอะฮะบ้านฉันไม่ได้อยู่บนภูเขานะคะนะคะบางบางคำเนี่ยต้องตัดนะคะ
ทุกวันนี้หากินโกอินเตอร์ครับสัตว์โกอินเตอร์ครับไปหาตุรกีขอคุยใหญ่ๆ
ว้ายตายแล้วตายแล้วนะคะตายแล้วขอโทษนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะขออนุญาตค่ะ มันบอกว่าแต่ก่อนมันอยู่เผ่านั้นอีคนนั้นมันอยู่เผ่านั้น เสร็จแล้วตอนนี้มัน go inter มัน go inter ไปอยู่ตุรกี บอสพูดถึงยูทูบเบอร์ตัวไหนที่มันอยู่ตุรกี คลิปนี้ยังอยู่นะบอส มันไม่ใช่แค่คลิปนี้นะบอส มันมีอีกหลายหลายคลิปที่อยู่กับพวกเรา ดังนั้นบอสกำลังระส่ำระสายจิตใจของฝั่งนู้นตอนนี้บอสกับไอเตี้ยถามให้ดีๆว่าตัวเองมีพวกหรือยังเอางี้ดีกว่าตัวเองมีพวกแล้วหรือยัง นะฮะยายดวงใจเอาไหมสุเทพเอาไหมไอเชฟเอาไหม ตอนนี้ถามไอเตี้ยก่อนไอเตี้ยตัวตึงก่อนตัวแรกนะคะตัวตึงก่อนว่าเตี้ย แน่ใจนะว่าเตี้ยจะอยู่กับบอสนะฮะบอสนะคะบอสนะฮะเตี้ยแน่ใจนะว่าเตี้ยจะอยู่กับบอสนะ นะคะ อ่าเหตุมันเกิดจากอีหยังคะเหตุมันเกิดจากอีหยังอ่าเหตุมันเกิดจากอีหยังใช่ไหม เดี๋ยวสีจะไปเล่นบ่อยๆนะไม่ต้องห่วงนะคะสีไปเล่นบ่อยๆอ่าเดี๋ยวให้สีเดี๋ยวให้ดู example บางสิ่งบางอย่างนะคะเดี๋ยวสีให้ดู example บางอย่าง รูปพญานาคตัวนี้ใครถ่ายมา บอสไปนึกดูนะรูปพญานาคตัวนี้ ไม่ใช่ เอฟ ซี พอตอไม่ใช่ยูทูบเบอร์แต่รูปตัวนี้มันมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร รูปตรงนี้ไม่ใช่ เอฟ ซี พอตอ ถ่าย ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ถ่าย แล้วเขาเข้าไปได้อย่างไร นะคะ แล้ววันนั้นที่วันที่ตัว อ่า ลูแป้ เข้าไปวันนั้นน่ะนอนบ้านใคร แล้วไปทำอะไร แล้วไปกินอะไร แล้วไปหาใคร นะบอสนะเออนะบอสนะ example ทุกสิ่งทุกอย่าง example นะบอสนะ นะฮะนะบอส พวกเราบอกเลยว่าข้อมูลของพวกคุณเนี่ยนะคะ มีอยู่ในหัวใจของพวกเราหมดแหละไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าสีเอี่ยมเนี่ยนะคะจะย้ายข้างไปตรงไหนณวันหนึ่งเดี๋ยวสีเอี่ยมนะคะสีเอี่ยมเนี่ยถึงโอถือโอกาสอันเวลาที่เหมาะสม สีเอี่ยมจะค่อยๆเปิดหน้าของแต่ละบุคคลให้ทุกคนดูทีละน้อยทีละน้อยนะจ๊ะทีละน้อยทีละน้อยในคดีของเด็กน้อยคนนี้ทีละน้อยทีละน้อย ว่าไผผู้ใดอย่างไรเมื่อไหร่อย่างไรก็พอ ส่วนใครที่โดนรับกรรมไปใครที่กำลังโดนคดีความไปนะจุดกันทุกวันนี้ ทุกคนก็รับกรรมไป ไอ้เตี้ยยังจำต้นหอมที่สับได้ไหมคะคลิปต้นหอมที่สับและสุดท้ายเตี้ยก็ต้องลบไป เตี้ยไฟฟังมานะจ๊ะ แล้วไม่ต้องมาบอกว่าพวกกูไม่เอามึงอีจันไร มึงถามตูหรือยังว่า คนอย่างตูเนี่ยจะเอาพวกสูไหม สูกับตูมีจุดคนละเดียวกันไหมเรามีจุดเดียวกันหรือไม่หรือเรามีคนละจุด เราเข้ามาทำอยู่ตรงนี้เหตุผลเดียวกันหรือทำไมเราถึงจะต้องมาเป็นพวกเดียวกัน ถูกไหมคะทำไมเราต้องมาเป็นพวกเดียวกัน